ใครจะไปคิดนักเขียนวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ลงนิตยสารตัวเล็กอย่างฉันวันหนึ่งจะทะลุมิติกับเขา ทะลุมาโลกที่บำเพ็ญเพียรยังไม่พอ แม่งดัชนีทองคำที่โคตรขี้โกงอีก ระบบตายไร้พ่าย หลังจากร่างต้นถูกฆ่าตายจะสามารถสืบทอดพลังทั้งหมดที่เก็บไว้ในระบบกลายเป็นเทียนตี้จักรพรรดิสวรรค์ในภพเบื้องบนทันทีการฆ่าตัวตายไม่กระตุ้นฟังก์ชันนี้ <laughs> แค่โดนฆ่าก็จะกลายเป็นจักรพรรดิสวรรค์ ใต้เท้าเย่มัวคิดอะไรอยู่ได้เวลาเข้าเฝ้าแล้วขอรับอะ การประชุมในวันนี้สำคัญมากท่านเป็นเจ้าหน้าที่ถือตาประทับไปสายไม่ได้นะขอรับอะ ใช่แล้วในโลกนี้นะฉันเป็นเจ้าหน้าที่ถือตาประทับหยกรับช่วงต่อความทรงจำจากเจ้าของร่างเดิม ราชวังต้าโจ โลกนี้คล้ายคลึงกับประเทศ ซุนซิงจ้านที่ฉันจากมาเบื้องบนมีโอรสสวรรค์เบื้องล่างมี9แคว้นเพื่อเอาใจเจ้าเมืองถูกแบ่งออกไปเป็น6แคว้น ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าโอรสสวรรค์หลายรุ่นไร้ความสามารถไม่สนใจบ้านเมืองจนมาถึงปัจจุบันประเทศชาติตกต่ำไม่มีวันฟื้นคืน เมื่ออาณาจักรสิ้นสมบูรณ์เจ้าเมือง6แคว้นก็รุกคือ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขา ทุกตระกูลล้วนมีสำนักนิกายเซียนคอยหนุนหลังจึงไม่เห็นจักรพรรดิต้าโจในสายตา คิดออกแล้วในการประชุมวันนี้คือสำนักอยู่ฮวานิกายเซียนพร้อมด้วยเจ้าเมือง6แคว้นจะบีบให้โอรสสวรรค์ แบ่งสิทธินา นักพจน์สำนักอยู่ฮวาเหอหยวนอีฝ่าบาทสำนักอยู่ฮวาขอฝ่าบาทแต่งตั้งตระกูลจีหลีจิ้นหยางเป็นเจ้าเมืองสำนักอยู่ฮวาจะทุ่มเทช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังให้ต้าโจ รุ่งเรืองหมื่นปี ฮึถ้าข้าบอกว่าไม่ล่ะ จักรพรรดิโจ จีหมิงเย่ว ฝ่าบาทไม่ยินยอมงั้นเหรอ สกุลหลี่จิ้นหยางนะถึงแม้จะมีผลงานแต่ก็ไม่ชัดเจนมากพอจะให้แต่งตั้งเป็นอ๋องหากแต่งตั้งโดยไม่รอบคอบข้าหลวงใต้ล่าไหนเลยจะยอมรับได้ ข้าหลวงใต้ล่างั้นเหรอ สำนักเซียนคือตัวแทนของข้า และใต้ล่าสกุลหลี่จิ้นหยางผลงานมากล้น คู่ควรให้แต่งตั้งพวกเราไม่คัดค้านขอรับ โอรสสวรรค์หัวเดียวกระเทียมลีบไปซะแล้ว ในท้องพระโรงนี่ไม่มีใครสักคนที่โอรสสวรรค์ไว้ใจได้เลยหรอ จักรพรรดิไว้ใจแต่เพียงขุนนางกับกิงฉินเหลวเซินแต่ในวันนี้ที่โอรสสวรรค์ต้องการเขากลับลาป่วยอำมหิตเหลือเกิน ถ้าไม่ใช่เพราะ หลิวเซินยุแยงโอรสสวรรค์ก็ไม่เหลวแหลกไม่สนใจบ้านเมืองไปวันๆเช่นนี้ เข้าใจได้เข้าใจได้ เป็นฉันฉันก็ ไม่กล้างัดโดดเด่นเกินไปก็โดนสำนักเซียนพวกนี้กำจัดก่อนนะสิ ในเมื่อท่านนักพรตกล่าวว่าสำนักเซียนคือตัวแทนของใต้หล้านี่เป็นหนังสือร้องเรียนของราชกิจจากจิ้นหยาง ทุกฉบับล้วนบันทึกไว้ว่าสกุลหลี่โกงกินขูดรีดรังแกประชาชนคนแบบนี้คู่ควรเป็นอ๋องแล้วงั้นหรอ เยี่ยมดูซิว่าพวกนั้นจะตอบโต้ยังไงเอาเหตุผลมาคุยกับผู้มีอำนาจไม่มีประโยชน์หรอก สถานการณ์ตอนนี้เหมาะที่จะหาเรื่องตายที่สุดถึงยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วสู้ตายเพราะอลังการสู้ตายอย่างอลังการรับบทบาทข้าหลวงน้ำดีที่จงรักและซื่อสัตย์ก่อนตายดีกว่า เว่ยอ๋องเฉามึง น่าเสียดายเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้คำร้องราชกิจหายไปซะแล้วสิ เจ้า ฝ่าบาทแต่งตั้งด้วย บทแต่งตั้งเจ้าเมืองด้วย ฝ่าบาทกระหม่อม เตรียมราชโองการไว้ให้แล้ว เจ้าหน้าที่ถือตราอยู่ที่ไหนยังไม่รีบเอาตายกมาให้ฝ่าบาทอีก ไอ้พวกชั่วต่อให้ตายข้าก็ไม่ให้ ไอ้พวกกบฏ พวกเจ้าก็ด้วยทรยศบ้านเมืองไม่คู่ควรกับตำแหน่งที่ได้มากันเลยสักนิด ตะใต้เท้าเย่ดุแท้ ที่แท้ ต้าโจของเรา ยังมีข้าหลวงที่จงรักภักดี บังอาจ เจ้ากระทรวงครัวเรือนเฉิงห้าวหลานเป็นแค่เจ้าหน้าที่ผู้น้อยใหญ่จึงปากดีนัก ท่านเป็นใครอีกล่ะเจ้ากระทรวงครัวเรือนเฉินฮาวหลาน เจ้ากระทรวงครัวเรือนเหรอแบบนี้เห็นทีคงจะเรียนมาสูงแต่ความรู้ที่ร่ำเรียนมาไม่ได้เอามาใช้สร้างประโยชน์ให้บ้านเมืองสิท่า เจ้า มาจงมาเจ้าอะไร เป็นถึงขุนนางราชสำนักไม่คิดถึงแผ่นดินไม่พอยังมารวมหัวกับพวกโจรกบฏบีบบังคับให้จักรพรรดิแบ่งศักดินาแต่งตั้งโจรเป็นผู้เจ้าเมือง เทพสวรรค์เห็นคงต้องร้องไห้เลวจนเดรัจฉานยังไม่สู้ไอ้กบฏหัวขาวไอ้แก่แดกน้ำเยี่ยวเจ้าไม่คู่ควรที่จะมายืนอยู่ และไม่คู่ควรที่จะมายืนพูดกับข้าตรงนี้ด้วยซ้ำสายหัวไปสกปรกสายตาว่ะเฮ้ย เฮ้ย จบหนึ่งคนต่อไป ไอ้ดู คิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าคนต่อหน้าพระพักตร์เหรอ ไอ้โจรโฉดถือดาบเข้าท้องพระโรงตั้งใจจะลอบปลงพระชนฝ่าบาทหรือไง มาสิ ถ้าคิดว่าทำอะไรฝ่าบาทก็ข้ามศพข้าไปก่อน ถ้าคิดว่าจะทำอะไรฝ่าบาทก็ข้ามศพข้าไปให้ได้ก่อน ต้องแบบนี้สิบัณฑิตที่แท้จริง ต้นแบบบัณฑิตข้าละอายใจเหลือเกิน ต้าโจอยู่มาหมื่นปีในที่สุดก็ได้พบข้าหลวงที่ซื่อสัตย์ไม่กลัวตาย นับตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ถึงแม้ข้าจะเฝ้าอดทนมาจนถึงปัจจุบันแต่ก็ยังคะนึงหาผู้ที่มายืนอยู่เบื้องหน้าบังลมบังฝนให้ข้าอย่างเช่นวันนี้มาตลอด ข้าต้องปกป้องเขาแต่ต้องทำยังไงถึงจะ ไม่หลุดเจตนาที่แท้จริง คิดว่าข้าไม่กล้าเจ้าจริงๆกันเหรอ แล้วยังไงล่ะ เขาไม่กลัวตายจริงๆบนโลกนี้มีคนแบบนี้ที่ไหนกัน เจ้าไม่กลัวตายคงเพราะอยากได้หน้าข้าขอรับประกันต่อให้เจ้าตายก็ไม่มีใครกล้าจุดธูปบูชาเจ้า แม้ไร้ชื่อ ประวัติศาสตร์จะประจักษ์ แม้ภูเขาเป็นพยาน แม้ไร้ชื่อประวัติศาสตร์จะประจักษ์แม่น้ำภูเขาเป็นพยาน แม้ไร้ชื่อประวัติศาสตร์จะประจักษ์แม่น้ำ ภูเขาเป็นพยาน แม้ไร้ชื่อประวัติศาสตร์จะประจักษ์แม่น้ำภูเขาเป็นพยานเสียงอะไรน่ะ นี่มัน เสียงสะเทือนกับเลือดปราดในกาย ห้องพระโรงท้องพระโรง สำนักปราชญ์ถูกสำนักเสียนข่มไว้นานเหลือเกินที่จะไม่ได้ยินถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ 1,000 ปีถึงจะมีสักครั้ง นึกถึงสมัยไทจู้ดักปาดบ้าโครนสำนักป่าเรากำจัดมารได้เพียงจะรดปลายปากกาเหตุใดปัจจุบันถึงตกต่ำขนาดนี้ เขาเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ถือตาประทับตัวเล็กๆกับมีจิตใจอันยิ่งใหญ่อนาคตต้องไม่ธรรมดาแน่ นานๆสำนักปราชญ์ก็จะมีเด็กหนุ่มที่กล้าหาญและซื่อสัตย์เช่นนี้สักคน บ้าที่สุดมันพูดแค่ประโยคเดียวไอ้ขุนนางสมองเต้าหู้พวกนี้ก็แปรพัก เร็วเข้าสิรอนานแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่าพูดได้ดี ดาบของผู้แซ่เฉาไม่ปั่นขอวีรบุรุษแท้ บัดนี้อำนาจของราชวงศ์โจตกต่ำไม่มีทางย้อนกลับยายเจ้าต้องร่วมหัวจมท้ายมิสู้มาทำงานให้แคว้นเว่ยรับประกันว่าข้าจะดูแลเจ้าอย่างดี บัดซบ ดึงคนของเราข้ามหน้าข้ามตากันแบบนี้เลยเหรอแต่ด้วยอำนาจในตอนนี้เจ้าโจเราก็ไม่มีอะไรให้เขา อย่าไปนะ อะไรของพวกพี่เขาวะครับเนี่ยโดนด่าแรงยังไม่พออีกหรือไง แม้นเป็นผู้น้อยก็ไม่คิดจะทรยศชาติจะฆ่าจะแกล้งก็ตามใจ มีความจำเป็นอะไรกันโอรสสวรรค์โง่งมเช่นนี้เทียบกับข้าไม่ได้แม้แต่น้อย แต่ข้าเกิดมายากจนแต่พระคุณของฝ่าบาทรับเอาไว้ บุญคุณแม้ได้เพียงหนึ่งย่อมต้องตอบแทนสิ ดีมากเจ้าหน้าที่ เย่ยอมตายเพื่อข้าแต่จนถึงบัดนี้ข้าก็ยังไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเขาเลย เขาไม่ทรยศข้าข้าจะไม่ยอมทรยศเขาวันนี้แม้นต้องเปิดเผยไพ่ใบสุดท้ายก็ต้องปกป้องเขา พูดได้ดีจริงๆวันนี้ข้าเหนื่อยแล้วไม่อยากยุ่งเอ๋ ไปแล้วเหรอสมองพี่มีปัญหาหรือไงวะ เมื่อกี้ผมแทบจะอ้วกกรดหัวพี่อยู่แล้วนะก่อนไปก็แทงกันสักจึกสองจึกไหม ไม่เสียเวลาเท่าไหร่หรอก ตัวเป็นแค่มดอาถรรพ์นักค้นหาที่ตายโดยแท้ได้เอาเป็นพี่คนนี้ก็แล้วกัน ข้าให้เวลาเจ้าสามชั่วลม ส่งตาประทับโยกมาไม่อย่างนั้นเจ้าจะไม่เหลือแม้แต่ซากศพให้ฝัง แย่แล้วสิใต้เท้าเย่ไม่น่าเลยสำนักเซียนไม่รังหนู สำนักเซียนไม่ใช่รังหนูที่จะไปแย่เล่นได้ตามใจ ท่านนักพรตอย่าทำร้ายเขา เฮ้อเฮ้อเฮ้อขู่กันเหรอ สำนักเซียนไร้ใจมาปลวงประชาเหมือนหมูเหมือนหมา เซียนไม่ตายไหนเลยจนชั่วจะหยุดได้สำนักเซียนคือต้นเหตุของเรื่องวุ่นวายทั้งหมด ใช่แล้วล่ะคนผู้นี้ภักดีเกินใครทั้งในตายังเฉียบแหลมหากเป็นสมัยไทจู่เขาคงได้เป็นนักปราชญ์แห่งยุคน่าเสียดายพ่อหนุ่มคนนี้เกิดผิดสมัยเสียแล้ว บังอาจ ตายซะ โอ้เย่ในที่สุดก็ตายสักที หือหา ข้าไม่มีทางยอมให้เจ้าทำร้ายเจ้าหน้าที่เย่ ศาสตราอาวุธจักรพรรดิ ศาสตราอาวุธจักรพรรดิที่สืบทอดมานับตั้งแต่สมัยไทจู น่าเสียดายหลายร้อยล้านปีเอาใหม่นะฮะน่าเสียดายหลายร้อยปีที่ผ่านมาดวงจิตไทจูเหลือทิ้งไว้สลายไปเสียแล้ว กลไกรักษาชีวิตครั้งสุดท้ายฝ่าบาทยอมใช้ไปกับเขา หา นับตั้งแต่บัดนี้ข้าและเจ้าหน้าที่เย่ร่วมเป็นร่วมตายหากจะฆ่าเขาก็ต้องฆ่าข้าก่อน น่าประทับใจเหลือเกิน หา คุณไม่ต้องมาร่วมตายกับผม ฆ่าข้าเลยข้ามาช่วยขัดขวางแล้ว โอ้ยคนอุตส่าห์ หาซีนตายดีๆได้แล้วแท้ๆทำไมโลกถึงได้มีแต่คนใจร้ายใจดำแบบนี้นะ ฝ่าบาทเจ้าหน้าที่เย่ไม่ต้องกลัววันนี้ข้าจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเจ้าได้ทั้งนั้น เฮ้ย ข้ายังคำนึงถึงเกียรติฝ่าบาทขอเพียงฝ่าบาทประทับตาและสั่งให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นคุกเข่าขอขมาต่อหน้าสำนักของเราเป็นเวลา7 วันและข้าจะไว้ชีวิตเขา หากไม่เช่นนั้นในตำหนักหลวงฝ่าบาทปกป้องชีวิตเขาไว้ได้แต่เมื่อไหร่ที่เขาออกไปก็พูดได้ยากเจ้า ฝ่าบาทท่าน ไม่เป็นอะไรนะ หน้าตาเจ้าหมอนี่หน้าตาเจ้าหมอนี่นี่มัน เออแปลกเจ้านั่นมันแปลก เราก็แปลก หรือเป็นผลข้างเคียงจากการทะลุมิติ ทำให้เราชอบ ตัวผู้ สายตาแบบนั้นมันอะไรกัน ไม่พอได้บองเจ้าหน้าที่นั่นมันก็แน่ใจแล้วว่าเรายังชอบผู้หญิง แรงไปหมดเลยตั้งสติภารกิจสำคัญตอนนี้คือรนหาที่ตาย ฝ่าบาทไม่จำเป็นต้องกังวลไปชีวิตของข้าไหนจะสู้ประเทศชาติ เมื่อไรที่แต่งตั้งอ๋องใต้ล่าจะสั่นสะเทือนหากฝ่าบาทต้องตอบ ตกลงเจ้าโจรชั่วช้าบั้นปลายข้างคงนอนตายตาไม่หลับ หากไม่มีใครสักคนต้องสละเลือดเนื้อก็ขอให้ผู้นั้นคือข้าซะเถอะ คนเราเกิดมาล้วนตายข้าขอยอมตายอย่างมีเกียรติ ฮะ แสงปาดเฉิดฉาย ความเที่ยงธรรมแสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว มหาปาต้องมีมหาปาปรากฏกายขึ้นแน่ๆยุคสมัยบัณฑิตกำลังจะกลับมาแล้วสินะ ข้าเคยเห็นในตำราโบราณลำแสงทั้งสองตำแหน่งในยุคสมัยไต้จูแสดงถึงความเที่ยงธรรม ใครกันที่ชักนำให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้น คนเราเกิดมาล้วนตายข้าขอตายอย่างมีเกียรติ คนเราเกิดมาล้วนตายข้าขอตายอย่างมีเกียรติจับใจจับใจเหลือเกิน อะไรวะทำไมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนักพจน์ ฆ่าข้าเลยสิ นั่นมัน รัศมีแห่งความชอบธรรมงั้นเหรอ ถ้าปล่อยไว้ต่อไปจะยิ่งส่งเสริมพลังวิญญาณของมันแน่ เยอะต้องรีบกำจัด ฮะ <laughs> ก็ค้างไปอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็มันมีแค่3ตอนอ่ะเนาะทุกคนก็รอไปนะเดี๋ยวผมจะรีบทำมาทีละตอนนี่แหละเอ้ยไม่ใช่นั่นแหละผมตอนใหม่อัปเดตผมก็จะทำเลยนะครับหรือไม่ผมก็จะต้องรอสัก 2-3 ตอนแต่ว่าผมว่าผมทำทีละตอนดีกว่านะครับถ้าเจ้าเรื่องนี้ก็เมนเขาว่าต่อหรือว่า ทำต่อหน่อยหรือว่าชอบอะไรก็ได้นะครับก็ขอให้เม้นกันเยอะๆนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครอยากดูกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับผมบ๊ายบายครับ